ของตาพระยาจังหวัดสระแก้ว เสียง BM-21 เนี่ยมีรายงานนะคะจากพี่ต้นกล้าชัยอนันต์ปัญชู ผู้ประกาศข่าวของข่าวใหญ่ของเราก็ได้ลงพื้นที่ไปจุดนี้ ไปอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งคุณผู้ชม เห็นบอกว่ามีรายงานเข้ามาว่าเสียงระเบิดดังต่อเนื่องเป็นร้อยนัดตั้งแต่เช้าจนณขณะนี้ ตอนนี้ 11:52 น.เป็นยังไงติดตามกับพี่ต้นกล้าเลยค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ด้านในบังเกอร์หลุมหลบภัยนะครับกับพี่ๆชรบหมู่บ้านแล้วก็บรรดาคุณพ่อคุณแม่นะครับหลายคนที่นั่งอยู่ด้านในนี้เห็นบอกว่านั่งมาตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงขณะนี้นะครับเพราะว่าหลายคนไม่กล้าที่จะออกจากบังเกอร์จุดนี้ไปโดยเฉพาะช่วงเช้านะครับตอน 6 โมงกว่าเสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้นเนี่ยเป็นร้อยนัดนะครับหลายคนที่ออกจากบ้านไปทำกับข้าวกับปลาก็ต้องกลับมาอยู่ที่บังเกอร์จุดนี้ต่อนะครับซึ่งตอนที่ผมนั่งอยู่กับทีมงานแล้วก็พี่ๆทุกคนในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็มีเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นเป็นระยะระยะด้วยตอนนี้ทุกคนเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับฝากไปถึงท่านนายกขอให้ภารกิจนี้จบโดยเร็วที่สุดนะครับก่อนที่จะดูบรรยากาศด้านในของบังเกอร์นี้นะครับคุณผู้ชมไปดูภาพรวมของสถานการณ์ที่จังหวัดสระแก้วกันก่อนนะครับ ภาพรวมของสถานการณ์ที่จังหวัดสระแก้วนะครับหลังจากที่มีการแจ้งเตือนครับในหลายพื้นที่ให้ระวังเรื่องของโดรนพลีชีพ600ลำนะครับซึ่งจะส่งผลนะครับทำให้พื้นที่หมู่บ้านที่ติดชายแดนไทยกัมพูชาก็ได้รับคำสั่งให้มีการปิดไฟครับแล้วก็หลบอยู่ในที่ปลอดภัยด้วยนะครับซึ่งช่วงล่าสุดนะครับตอนประมาณ 6:50 น.ช่วงเช้าของวันนี้ลูกระเบิด BM-21 ตกในพื้นที่ของตำบลโคคลานอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วแบบชุดใหญ่ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการเข้าตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชุดชรบและเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่หลังจากที่กัมพูชาเปิดแนวปะทะช่วงเช้าวันนี้ด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดหลายลำกล้อง BM-21 มายังฐานทหาร ก็โคกสูงนะครับในขณะเดียวกันได้รับแจ้งอีกนะครับว่าช่วงเช้าวันนี้มีกระสุนลูกปืนคอตกกระจายทุกพื้นที่ซึ่งทหารขอร้องให้ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่ยังมีบางส่วนที่เป็นห่วงบ้านครับการเข้ามาพื้นที่ในช่วงนี้เสี่ยงอันตรายอาจจะไม่ปลอดภัยเพราะไม่สามารถคาดเดาได้นะครับว่าจะมีเหตุปะทะกันอีกเมื่อไหร่พาไปดูบรรยากาศที่ตลาดโรงเกลือตลาดการค้าชายแดนไทยกัมพูชานะครับพบว่ามีการนำแผงเหล็กมาปิดกั้นพื้นที่ห้ามเข้าออกโดยชาวกัมพูชาที่ทำงานในตลาดโรงเกลือทางฝ่ายปกครองและก็สภ.อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วได้มีการจัดทีมนำส่งศูนย์อพยพชั่วคราวตามหลักมนุษยธรรมนะครับโดยเจ้าหน้าที่ปิดกั้นถนนและที่หน้าด่านคลองลึกห้ามรถยนต์ทุกชนิดผ่านห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาดนะครับนอกจากนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วครับก็ประกาศปิดโรงพยาบาลโคกสูงซึ่งถือเป็นแห่งที่2ต่อจากโรงพยาบาลตาพระยางดให้บริการทุกกรณีเนื่องด้วยสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ผู้ป่วยฉุกเฉินให้ไปรับบริการโรงพยาบาลใกล้เคียงจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติโดยทราบว่ามีการประกาศปิดไปเมื่อ2วันที่ผ่านมานะครับ ในขณะที่บรรยากาศโดยรวมพื้นที่ของอำเภออรัญญประเทศนะครับแล้วก็หลายจุดจากการสำรวจของผมแล้วก็ทีมงานพบว่าประชาชนอพยพออกจากพื้นที่หมดแล้วนะครับร้านค้าบ้านเรือนปิดเงียบซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านนะครับทราบว่าตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานจนถึงตอนนี้ก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความเงียบเหงาส่วนใหญ่ผู้คนในพื้นที่เขตเมืองปิดบ้านแล้วก็ร้านค้าเดินทางออกไปอาศัยอยู่ตามศูนย์พักพิงในพื้นที่ต่างๆนะครับแต่ว่าที่มันแปลกจนผิดสังเกตก็คือชาวบ้านแล้วก็ชุดชรบบอกนะครับตลอดทั้งคืนนึกว่าจะมีการปะทะกันแต่กลับเงียบจนถึงเช้าคาดว่าทางกัมพูชาอาจจะมีการเติมกำลังคนแล้วก็อาวุธเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ชายแดนนะครับเราเข้ามาสำรวจในบังเกอร์ของหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับพบว่ามีชรบจำนวนมากประจำอยู่จุดนี้ซึ่งถือเป็นพื้นที่สีแดงอยู่ติดกับชายแดนนะครับแต่ละคนก็ไม่กล้าออกจากบังเกอร์เนื่องจากช่วงเช้าเสียงปืนใหญ่ปืนเล็กดังต่อเนื่องเกือบชั่วโมงชุดชรบบอกว่าพร้อมที่จะอยู่เฝ้าในพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับในขณะที่แม่ๆในบังเกอร์บอกกับเราตอนนี้แม้แต่จะออกไปเข้าห้องน้ำยังไม่กล้าเพราะกลัวจะมีการปะทะกันอีกฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีขอให้จบเร็วๆฟังเสียงแม่ในบังเกอร์กันครับ
ขนาดจะออกไปหุงข้าวก็ยังไม่กล้าออกไปนะคะ <laughs> ค่ะก็ถ้ามีเสียงปืนนี่เราก็ต้องตกใจอยู่แล้วเราก็กลัวคือว่ากลัวพลาด
ครับ
คือว่าเขายิงไม่มีที่หมายเนาะเราก็กลัว
สเปซสปะถูกไหมครับ
ค่ะ เราก็มีแบบตกใจเวลาเสียงปืนเราก็ไม่กล้าไปทำกับข้าว แต่ก็อยากให้ แนวหน้าเขาทำให้มันจบไปเลยค่ะแบบไม่อยากให้ยืดเยื้อ
ฝากมีอะไรจะฝากถึงนายกไหมครับเอาให้มันจริงเอาให้แบบไฟเขียวแบบเขียวแบบสุดๆไหม
ค่ะอยากฝากถึงนายกค่ะเปิดไฟเขียวแล้วเอาให้จบอย่าให้ยืดเยื้อค่ะ เพราะว่าประชาชนเราก็ได้อพยพออกจากพื้นที่หมดแล้วเขาพร้อมเต็มที่เลยค่ะ ประชาชนพร้อม
พร้อมเลย
เพราะว่าถ้างั้นก็ฝากถึงนายกก็ยังไงก็เต็มที่เลยค่ะ
เต็มที่เลยเนาะ
ค่ะ ขนาดจะ
ส่วนบังเกอร์อีกจุดซึ่งตั้งอยู่ในวัดนะครับที่เรามาสำรวจยังมีประชาชนอาศัยอยู่ด้านในบังเกอร์จำนวนมากเนื่องจากว่าศูนย์พักพิงอยู่ไกลแล้วก็ตอนนี้กลัวว่าที่ศูนย์เองก็น่าจะเต็มด้วยนะครับตอนเช้าได้ยินเสียงปืนดังตกใจกันมากนะครับเพราะว่ากลับไปหุงข้าวที่บ้านนี่แหละครับต้องรีบกลับมาอยู่ในบังเกอร์ต่อพอเสียงปืนสงบก็กลับไปทำกับข้าวต่อเพราะว่าคนตอนนี้อยู่กันเยอะสิ่งที่เป็นห่วงที่สุดก็คือเรื่องของเสบียงอาหารนะครับทั้งไข่ไก่อาหารน้ำดื่มแล้วก็กาแฟตอนนี้ใกล้หมดแล้วลองฟังเสียงแม่ดูนะครับ เตรียมตัวกันยังไงบ้าง
โอ้เตรียมตัวกันมากเลยเตรียมตัวแบบกลัวมากอ่ะ แล้วพอเช้ามามาเจอของจริงเลยรัวเลยไอ้ BM-21 เขาอ่ะ
BM21 อะนะ
จ้ะ
อ๋อ
เสียงดังสนั่นเลย
เห็นบอกเป็น100 นัดบางคนบอกเยอะกว่านั้นอีก
เยอะจ้ะไม่รู้ตกตรงไหนมั่งยังไม่รู้เลย
เยอะกว่านั้น แต่ว่าตอนนี้ถ้าดูสถานการณ์แล้วกลัวมันจะยืดเยื้อห่วงเรื่องอะไรบ้างแม่เสบียงจะพอไหมยังไงบ้าง
ใช่ไม่มีเลยเนี่ยหมดแล้วใครเคยที่บ้านก็หมดแล้วเนี่ย
ไม่เหลือแล้ว
จ้ายังไงก็ให้ช่อง8หาทางการมาช่วยประชาชนที่อยู่ด้วย
อยู่ตรงนี้
จ้ะ
เยอะเยอะเหมือนกันถูกไหมฮะ
จ้ะจ้ะอยู่ตรงนี้เยอะ
อยู่ตรงนี้เยอะอะไรไม่บอกแล้วกันเนาะว่าตรงนี้คืออะไรยังไงแต่ว่าเดี๋ยวเราแจ้งหน่วยงานให้
จ้ะ จ้ะ
ครับตอนนี้ที่ต้องการอะไรบ้างแม่หรือว่าทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย พวกน้ำพวกอาหารพวกอะไรทุกอย่างอ่ะ
ข้าว
กาแฟพวกอะไรเงี้ยจ้ะ
ไข่ผักพวกนี้
ใช่ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ทุกอย่างหมดเลยอ๋อ
แต่ข้าวเรายังวิ่งไปเอาที่บ้านได้แต่พวกกับข้าวอ่ะมันไม่มี จ้ะ
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับนายปริญญาโพธิสัตว์ก็ออกหนังสือคำสั่งด่วนที่สุดนะครับลงวันที่เมื่อวานนี้ขอความร่วมมือในการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางหลวงสาย348ดอนแก้วเพชรพลอยช่องตะโกที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับก็มีการทำหนังสือไปถึงหลายหน่วยงานนะครับเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสระแก้วนะครับในการนี้จังหวัดสระแก้วจึงขอความร่วมมือจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดจันทบุรีจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็จังหวัดฉะเชิงเทราดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ยรับทราบหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางหลวงสาย348ดอนแก้วตอนแก้วเพชรพลอยช่องตะโกอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วไปที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ คุณผู้ชมกลับมาที่สถานการณ์ล่าสุดด้านในบังเกอร์แห่งหนึ่งของจังหวัดสระแก้วณขณะนี้นะครับจังหวะที่เรานั่งอยู่ได้ยินเสียงลูกระเบิดเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่าทีมชรบแล้วก็พ่อแม่แม่ทุกคนเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็พร้อมนะครับในการที่จะอยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะชุดชรบเองอยากจะฝากไปถึงแต่ละคนที่อยู่ศูนย์พักพิงไหมครับพี่สุเทพครับไม่ต้องห่วงบ้านไหมหรือว่ายังไงชุดชรบพร้อม24ชั่วโมงไหมครับ
ครับพร้อมที่จะดูแลยามค่ำคืนออกลาดตระเวน24 ชั่วโมงครับ
ครับ
คนที่อยู่ศูนย์พักพิงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับขอให้อยู่ทางโน้นปลอดภัยดีครับ ส่วนทางนี้ดูแลตัวเองได้ครับ
ครับ ดูแลตัวเองได้เสียงปืนดังอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีบังเกอร์หลบอยู่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ครับแต่ว่าทีเนี้ยข้าวปลาอาหารมันก็ตอนนี้ไม่ยังมันเริ่มร่อยหรอแล้วถูกไหมฮะ
ครับอีกประมาณ 2-3 วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะกินแล้วครับ
โอ้นี่ก็คือจะหนักตรงนี้ถูกไหมครับแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงบ้านเดี๋ยวเราถ้าหากว่าพอเสียงมันสงบลงเราก็เข้าไปดูแลต่อให้ไม่ต้องกลัวทรัพย์สินสูญหายเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับนี่คือคำมั่นของชุดชรบนะครับแต่ว่าในขณะที่ชาวบ้านอีกหลายส่วนพี่เล็กครับอยากให้จบภารกิจนี้โดยเร็วใช่ไหมฮะ
ครับก็อยากให้จบครับขอฝากถึงนายกนะครับ อยากให้มันจบโดยเร็วภายในวันสองวันนี้ครับเพราะว่าชาวบ้านก็เดือดร้อนจริงๆ โดยเฉพาะคนที่ทำไร่ทำสวน เขาจะต้องไปดูแลบางคนบางเจ้าก็ต้องหนีจากสวนมา ได้ยินเสียงปืนมันเมินก็ถอนทิ้งไว้นั่นก็มีตามสวนตามไร่ขอฝากถึงด้วยนะครับ
ไม่รู้จะทำยังไง นี่ครับผม
ขอบคุณครับ
นี่ครับนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้นะครับซึ่งทั้งชุดชรบก็พร้อมเต็มที่ชาวบ้านที่อยู่ณจุดนี้ถือว่าปลอดภัยนะครับเดี๋ยวถ้าหากว่ามีความเคลื่อนไหวใดๆในพื้นที่นะครับคุณผู้ชมเราจะรายงานให้ทราบทันทีเสียงเนี่ยดังเรื่อยๆอันนี้คือ
นั่งเรื่อยๆครับนั่งเรื่อยๆไม่หนักเท่าตอนเช้าตอนเช้า
ไม่หนักเท่าตอนเช้า ตอนเช้าหนักกว่านี้
หนักกว่านี้รัวๆมาตลอด
ถูกไหมครับโอ้โห ครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ครับขอบคุณครับนี่เป็นพื้นที่บริเวณสระแก้วคุณผู้ชม